สวัสดีครับ ผมทองพูน ช่องทองพูนชาแนล ช่องที่ทำเกี่ยวกับจักรยานน้ำนะครับ และก็ cover เพลงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ จักรยานน้ำไทยทำมา อี พี นี้นะครับ เป็นการแก้ไขจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่มีปัญหา ก็ครั้งที่แล้วนะครับ จากปัญหาที่เวลาเอาลงน้ำแล้วก็ปั่นแล้ว จะทำให้เท้าเราลงไปปั่นนะครับ จะจะลงไปโดนน้ำนะครับ ก็ดูแล้ว ก็เลยต้องยกขึ้นมาให้สูงอีกนิดนึงเพื่อที่จะเวลาปั่นไม่ให้เท้าโดนน้ำนะครับ ก็เลยต้องยกให้สูงขึ้นมาชุดปั่นนะครับ แล้วก็ตัวโยกเลี้ยวนะครับ ตัวโยกเลี้ยวนี่ก็ครั้งที่แล้วชิดกับขามากเกินไปเวลาปั่นแล้วทำให้เหมือนเกะกะนะครับ ก็เลยต้องดัดโยกให้ห่างจาก
ครับ
ขาของเราเวลาปั่นนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศที่คลองนะครับ ก็เสียงยังมีเรือเอ่อทดลองวิ่ง ซึ่งร้านซ่อมเรืออยู่ใกล้ๆนะครับ ก็มีเสียงดัง เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ จากการที่ปั่นนะครับ ก็เราจะเห็นว่าเท้าที่โดนที่แก้ไขแล้วนะครับ วันนี้จะไม่โดนน้ำแล้วนะครับ และที่น่าจะต้องแก้ไขต่อก็คงจะเป็นเรื่องของใบพัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ใช้ใบพัด หกนิ้วครึ่งนะครับ น่าจะเล็กไป คงต้องเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะให้กินน้ำแล้วก็ให้จักรยานวิ่งได้ไวกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องทองพูนชาแนล ขอขอบคุณนะครับ และพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ